คุณผู้ชมครับไม่รู้ว่ามันจะกลายเป็นอีกหนึ่งประเด็นดราม่าหรือไม่นะครับสำหรับนายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์หรือว่าพี่เต้พระราม7ที่ออกมาโพสต์เตือนคุณกันจอมพลังซึ่งเมื่อวานนี้ครับคุณกันจอมพลังก็ขอบคุณในความหวังดีแบบซอฟๆไปแล้วแต่วันนี้คุณกันจอมพลังไงโพสต์เดือดอีกรอบบอกเลยงานนี้พระราม7สะเทือนแน่นอนเรื่องนี้ครับมันเริ่มต้นมาจากกรณีที่นายมงคลกิตติ์ สุขสินธารานนท์นะครับมีการโพสต์ข้อความเตือนกันจอมพลังโดยบอกว่าฝากถึงน้องกันจอมพลังถอยเถอะน้องนายใหญ่สั่งพี่ชายนายมาแล้วนายไม่ถอยมัวเชื่อ FC มากจำบทเรียนของทนายตั้มไว้เคยดังสุดขีด FC ช่วยไม่ได้นะคดีจะมาเพียบเต้พระราม7ครับยังโพสต์อีกนะครับว่าที่เตือนเพราะรักและห่วงใยน้องเป็นคนดีมากแต่ควรรักษาชีวิตไว้ดูแลครอบครัวและประชาชนท่านอื่นๆพี่รู้นิสัยนักการเมืองมาเฟียดีเขาจะเตือนครั้งเดียวพี่น้องเขาไม่สนเขาสนอำนาจอย่างเดียวซึ่งภายหลังการโพสต์ของเต้พระราม7นะครับทางคุณกันจอมพลังก็ออกมาโพสต์ว่าขอบคุณคุณเต้พระราม7ที่เป็นห่วงผมครับถ้าผมกลัวผมไม่ออกมาช่วยเคสนี้ครับไม่ต้องห่วงผมครับคุณเต้ไปดูแลโซนพระราม7ต่อได้เลยครับเดี๋ยวตรงนี้ผมจัดการเองคุณกันยังบอกอีกนะครับว่าเคสนี้ผมดูแลตามที่ญาติร้องขอทุกขั้นตอนตอนขึ้นศาลมีทนายประกบช่วยจนจบคดีไม่ต้องห่วงผมกับเคสนี้เลยครับไปดูแลคนพระราม7ต่อได้เลย
จ้างมือปืนมาแล้วก็มัดจำไปแล้ว500,000
ครับ
บาทด้วย
ครับ เมื่อวานเนี่ยผมพูดด้วยคำว่าสุภาพมากๆแล้วนะครับว่า เคสเนี้ยผมขอบคุณมากแล้วกันที่เป็นห่วงนะครับแล้วก็เคสเนี้ยผมดูแลแล้วล่ะนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะแล้วก็อยากให้คุณเต้เอาเวลากลับไปดูแถวพระราม7น่าจะดีกว่านะครับนะผมว่า นะครับไปเล่นแถวพระราม7ดีกว่านะครับ
ส่วนตัวข้อความที่กันมองว่าเป็นการตักเตือนด้วยความหวังดีหรือเป็นการข่มขู่ให้เรารู้สึกกลัวหรือเปล่าครับ
คือ ไอ้ข้อความแบบนี้นะถ้าคนฟังมันก็รู้สึกกลัวได้นะครับถ้าจะบอกว่าแบบมีคนมือโป่งมือปืนมาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ คน มันตั้งแต่เรื่องแรกแล้วอะพูดก็ไม่จริงแล้วนะครับที่ บอกว่ามีคนมากดดันผมมีพี่ชายไปรับออเดอร์มีคนสั่งพี่ชายผมมาไปทำโน่นทำเนี่ย มั่วนะครับไม่มีเลยที่คุยก็คือ ผมไม่อยากพูดเลยเดี๋ยวมันจะดูน่าเกลียดนะครับนะคือเขาก็รักษามารยาททางไอ้นี่กันโดยที่เอาง่ายๆภาษาชาวบ้านเอาฟังง่ายๆคือ เขาคุยกับผมตรงๆว่าถ้าตรงนู้นฝั่งคู่กรณีไม่จ่ายหรือว่าไม่ดูแลยายเดี๋ยวเขาจะให้ มูลที่เขาดูแลให้แค่นั้นเลยนะแต่เขาถ้าพูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวมันจะดูเหมือนตบหน้าหรือว่าหักหน้ากันนะครับนะแต่ผมเอาสั้นๆกระชับประมาณนี้นะครับ
ล่าสุดครับคุณกันจอมพลังออกมาโพสต์อีกนะครับว่าตอนนี้ตามีอาการหลอนผวาหนักในห้อง ICU กลัวคนมาทำร้ายหลังที่เต้ออกมาพูดว่ามีคนตั้งค่าหัวผมเต้หุบปากเหอะไม่ต้องยุ่งหัดคิดถึงความรู้สึกตายายบ้างแม่งมั่วตั้งแต่ละครเรื่องนายใหญ่ละขณะเดียวกันคุณกันจอมพลังยังบอกอีกนะครับว่าเท้าผมไม่ได้อยู่กระเป๋าใครดีมาดีกลับแรงมาแรงกลับไม่ต้องยุ่งปากบอกหวังดีเอาแสงมากจนลืมคิดถึงผลกระทบหรือเปล่าเอาเป็นว่านะครับติดตามกันต่อไปแล้วกันครับสำหรับประเด็นนี้รอดูครับว่าคุณกันจอมพลังออกมาพูดแบบนี้ฟาดแบบนี้แล้วเต้พระราม7จะเอายังไงไปต่อหรือพอแค่นี้รอติดตามครับ